สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เส้นทางบันเทิงวันนี้พิเศษมากครับผมเพราะว่าอยู่กับเราสองคนครับผม
ผมบูมกิตก้อง
ผมมิกทองระยะครับผม น้องมิกครับเอ๊ะ พี่บูมเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศดีมากครับผมวันนี้แฟนๆมาให้การต้อนรับเยอะมากครับแล้วน้องน้องมิกครับ
น้องมิกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากเพราะว่าอบอุ่นมากที่สำคัญวันนี้นะครับน้องมิกมีความสนุกมาฝากบนเวทีตามน้องมิกไปดูเลยครับ
ไปกันเลยครับพี่บูม
ตามน้องมิกและพี่บูมมาดูภาพบรรยากาศความสนุกของเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้กันค่ะบอกเลยสนุกจัดเต็มกับทัพนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ที่จัดมามอบความสุขกันแบบไม่มีวันหยุดเลยค่ะมิกทองระยะบูมกิตก้องพิ้งค์พลอยปภาวดีลุยเฮสเบนสันติราชพีพีพัชยาการ์ตูนนัชชาภูมิเกียรติภูมิพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญต่ายอรไทยและมินตราอินทิราร้องเพลงกันเต็มที่แบบไม่มีกั๊กงานนี้ได้ใจชาวเชียงรายที่มาชมกันแน่นเลยค่ะจะสนุกขนาดไหนเรานำภาพบรรยากาศบางส่วนมาให้ชมกันค่ะ
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบช้ำดึงดันจะรักเธออยู่
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะ หัวใจแต่ต้องทำได้ยังย้ำซ้ำๆเติมอยู่
อีกนานก็ยังไม่กลับเดินตาต่อตาต่อใครต่อใครอยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน
อยากให้ใหญ่พูดคำว่าอะไรอะคะ
บอกกึ้นเติง
กึดเติง
คนเจียงไฮ้
กึดเติงคนเจียงไฮ้
กึ้นเติงคนเจียงไฮ้ขนาด
กึดเติงคนเจียงไฮ้ขนาด
เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าบอก New Year Happy New Year ขอให้ดีงามกันทุกๆคน Happy New Year Happy New Year ให้มีความสุข
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตจริงๆสำหรับเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็เวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะก็ตื่นเต้นมาก
ประทับใจมากค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยแล้วก็แฟนๆที่ชาวเชียงรายนะคะก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยแล้วก็ให้กำลังใจกันดีมาก
อ๋อมีครับส่วนใหญ่จะคนอื่นเขาจะอาจจะได้เป็นพวกเงินเป็นดอกไม้ของผมทำไมมาเป็นกับแก้มก็ไม่รู้
ขอบคุณสำหรับถั่วทอดและข้าวเกรียบมากฮะชาวเชียงรายน่ารักมากวันนี้สนุกมากจริงๆแล้วพบกันใหม่นะครับ
ครั้งหน้านะครับวันที่ สิบสี่ มกราคมเจอกันที่ขอนแก่นบิ๊กซีสาขาหนึ่งรับรองม่วนซื่นแน่นอนเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์พลาดไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามีเบื้องหลังความสนุกมาให้ชมกันต่อครับ
กลับมาช่วงนี้ครับผมก็ยังมีภาพความสนุกนะครับจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นแบบ exclusive เลยครับ ไปซอกแซกหลังเวทีตาอาตามบูมไปดูเลยครับ
ในละครไม่เคยได้แต่งงี้เนี่ยผมกับพ่อเตียว
แยกไม่ออกเลยครับ
มารีคริสต์มาสล่วงหน้านะคะ น่ารัก
หายใจไม่ทัน หายใจไม่ทัน เต้นเยอะไปหน่อย